You can play many people.
ถูกอีหลีจ้าสั่งลูกเปตองจากออนไลน์จ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พิมพ์สิมา เปิดกล่อง ของเอ่อ ของที่สั่งจาก ออนไลน์นะจ๊ะ เป็น เปตองจ้ะพี่น้องแต่ว่า เปิดเบิ่งไปนำกันเลยจ้ะ สิเป็นจั่งใดโอ้ หนักจ้ะพี่น้อง โอ้ <laughs> หนักอีหลี พ่อใหญ่เพิ่นอยากเล่นเปตองก็เลยสั่งมา ในราคาถูกๆจ้ะ ราคาย่อมๆถือว่า เห็นลูกแล้ว <laughs> โอ้ย สวยงามจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ แต่ว่า พิมพ์ก็บ่แม่นนัก เล่นอันนี้เนาะจ้ะ ซื้อมาในราคาก็บ่แพงจ้ะพี่น้อง ลูกชาย
อืมที่มาผู้งามแท้
<laughs> เปตองแม่ลูกชายเพิ่นสั่งไอ้ลูกชายเขาสั่งมาให้จ้ะ ในราคา รวมทั้งส่งรวมทั้งหยังเลยก็ ห้าร้อยสามสิบกว่าบาทจ้ะพี่น้องพอซื้ออยู่จ้ะพี่น้องสำหรับ มือใหม่อยากลองเล่น เฮาบ่ฮู้ว่าสิหาใดเนาะจ้ะพ่อใหญ่เพิ่นถาม ถามคนที่เขาเล่นเปตองเขาก็แนะนำจ้ะว่าให้ไปซื้อหม้องหั้นหม้องนี้แต่ว่าพอถามลูกชายลูกชายก็เลยสั่งให้พิมพ์จำบ่ได้เนาะจ้ะว่าสั่งใดสั่ง Lazada หรือสั่งใด พาพี่น้องมาเบิ่ง ถือว่าได้ราคาถูกใจจ้ะพี่น้องเพราะว่า อันนี้ อุ๊ย อันนี้ แก่นมันจ้ะพี่น้องพิมพ์เคยเห็นแต่แก่นสีแดงสีส้มเออสีแดง อันนี้แก่น ออกสีขาวจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งแค่นี้เนาะจ้ะพี่ไอพิมพ์ก็เอิ้นลูกเปตอง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะพี่น้องพิมพ์มาเปิดกล่องสู่พี่น้องเบิ่งถ้าอ่าผู้ใดที่เพิ่นชอบเล่นเป็นมืออาชีพก็สิซื้อ เป็นพันสองพันหรือสามพันพู้นละมั้งพิมพ์ว่าเนาะจ้ะอันนี้ราคาถูกๆจ้ะหกอันนี้ก็ ห้าร้อยสามสิบสามบาทจ้ะเทิงค่าจัดส่งเทิงค่าจัดส่งพร้อม อันนี้ก็เจ้าแม่นหยังเนาะจ้ะอาจจะเป็นแนววัดก็ได้เนาะจ้ะพิมพ์เป็นครั้งแรกคือกันเนาะจ้ะ ได้สั่งซื้อเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นอยากเล่นพิมพ์ก็เลยให้ลูกชายสั่งให้จ้ะเขาก็สิมีอันนี้จ้ะ อันนี้ ขีดนี่ก็สิมีขีดหนึ่ง อันนี้เนาะจ้ะ อันนี้ก็สิมีสองเส้นจ้ะ ความแตกต่างจ้ะ อันนี้ก็สิมีสามเส้นสามขีดนะจ๊ะพิมพ์เอิ้นแบบนี้จ้ะไผเอิ้นแบบใดก็เว้าสู่กันฟังเด้อจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่ง มีอย่างละคู่จ้ะมีสามคู่ พาพี่น้องชมเปตองแล้วก็มาชมสนามเลยจ้าพิมพ์ก็สิมาเล่นกันกับพ่อใหญ่จ้ะกับลูกชายจ้ะ บรรยากาศก็แบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง อันใดชนะน้อพี่น้องเบิ่งแล้วมันคือจั่งสิเสมอกัน เดาใจยาก
เบิ่งมัดดอก
เกมนี้พิมพ์ชนะ แต่ว่าเกมก่อนนี่พ่อใหญ่ชนะ อันนี้พิมพ์เล่นกับลูกชายพิมพ์ชนะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า